สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลกที่ขึ้นหน้าจอ add กันไปได้เลยตามสะดวกนะครับเอาวันนี้มาดูกันเลยนะค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night Soccer นะครับมีกันหลายลีกเลยนะเที่ยงคืนครึ่งครับลาลิกาสเปนอันดับห้า บี อาร์ เอล ครับพบอันดับเจ็ดโอเรลโซเซดาดนะครับ บี อาร์ เอล ห้านัดล่าสุดที่ restart มาเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับตรงกันข้ามกับโซเซดาดเลยนะโซเซดาดนี่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับการเจอกันโดยตรงคู่นี้ห้าเกมหลังสุดครับโซเซดาดชนะสองและเป็น บี อาร์ เอล ชนะไปสามเกมไม่เคยเสมอกันนะดูตัวผู้เล่นครับเรือดำน้ำสีเหลืองวันนี้ใช้เปาตอเรสครับซาติกาซอล่าและเกราโมเรโนส่วนโซเซดาดครับมีเดโกยอเรนเต้ครับมิเกลโอยาซาบาลและเอ็กซานเดอร์อิซักนะครับคู่นี้ บี อาร์ เอล เล่นในบ้านครับบังคับชนะสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่ไหลซุดหนึ่งข้าง ซึ่งดูแล้วโอกาสเสมอก็มีแต่ยังมองลึกๆว่าพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกที่ทั้งคู่แย่งกันอยู่เนี่ย บี อาร์ เอล ดูแล้วมีภาษีดีกว่าเล่นในบ้านด้วยหนึ่งประตูน่าจะเพียงพอมองเจ้าถิ่นครับ บี อาร์ เอล ครับ เที่ยงคืนครึ่งอีกหนึ่งคู่ครับเดปอร์ติโวอาลาเบสอันดับสิบเจ็ดครับพบกับอันดับหกเกตาเฟ่นี่ก็ยังอยู่ในลาลิกาสเปนนะครับอาลาเบสที่แพ้มาห้านัดติดแล้วนะถ้านับแค่ห้านัดหลังแต่ก่อนหน้านั้นก็แพ้ต่อเนื่องมาตลอดนะครับส่วนเกตาเฟ่ครับห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองแต่การเจอกันโดยตรงไม่น่าเชื่อนะเป็นเกตาเฟ่ที่ดูเป็นรองนะครับชนะนัดเดียวเสมอสองและแพ้อาลาเบสไปสองเกมครับดูตัวเล่นกันอาลาเบสวันนี้ใช้โรดิโกอีไลครับบิกตอร์กามาราซาและลูคัสเปเรสส่วนเกตาเฟ่มีเชเนดาโกนามนะครับเนมันยามักซิโมวิชและไคเม่มาตาคู่นี้เกตาเฟ่บุกไปเสมอไม่ได้เสมอนี่ตัวชาครึ่งซีก อยากพาแฟนๆเฮต้องชนะสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮพร้อมสามแต้มสำคัญของพวกเขาทันทีนะครับถ้าเสมอนี่ตัวชาครึ่งซีกซึ่งดูแล้วเกตาเฟ่ดูดีกว่าอาราเบสชัดเจนนะอาราเบสนี่เหมือนจะถอดใจมีโอกาสตกชั้นสูงเหมือนกันนะเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วมองทีมเยือนดีกว่าครับเกตาเฟ่ครับปิดท้ายตีสองสี่สิบห้านาทีครับกาโชสไตรเตอรี่ครับอันดับสี่อินเตอร์มิลานพบอันดับสิบห้าโตริโน่นะครับอินเตอร์ของคอนเต้นี่ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับส่วนโตริโน่ชนะสองแพ้สามจากห้านัดล่าสุดนะครับการเจอกันโดยตรงห้าเกมหลังสุดครับโตริโน่ชนะสองเสมอสองและแพ้อินเตอร์ไปแค่นัดเดียวนะเรียกว่าสถิติดูดีกว่างูใหญ่เล็กๆสำหรับกระทิงหินนะครับ ตัวผู้เล่นครับอินเตอร์วันนี้ใช้มิลานสคริเนียครับคริสเตียนเอริกเซนและโรเมลูลูกากูส่วนโตริโน่มีนิโคล่าเอ็นคูลูครับโทมัสรินคอนและศูนย์หน้ากัปตันทีมตัวเก่งของพวกเขาอันเดรียเบลอตตินั่นเองนะครับคู่นี้อินเตอร์บังคับชนะสองสกอร์แฟนๆถึงจะเฮได้ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง แบบนี้ยังไม่พอเลยด้วยซ้ำไปซึ่งดูแล้วโอกาสที่จะออกเบียดเบียดของอินเตอร์มีอยู่ดีไม่ดีโตริโน่จะบุกมาเซอร์ไพรส์ได้ด้วยซ้ำเพราะวันนี้ดูแล้วอินเตอร์ไม่น่าชนะเจ้าชนะทีมเยือนขาดนะวันนั้นมองทีมเยือนครับกระทิงหินโตริโน่ครับสรุปสามทีมจะทำคำเป้านะครับคือวันจันทร์แบบนี้ครับ บี อาร์ เอล เกตาเฟ่และโตริโน่ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลดหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ